เป็นเขาเรียกว่าเจ้าตลาดด้านกลุ่มวัสดุไวนิลอยู่แล้ว
จริงๆหลายคนได้ยินชื่อนี้อยู่แล้วแหละเขาคิดออกมาแล้วว่าบ้านต่อหนึ่งหลังอ่ะเสมือนคุณปลูกต้นไม้
ครับ 5 ต้นนะครับ อุณหภูมิจาก 45 เนี่ยจะลดลงมาอยู่ประมาณ
อยู่แล้ว
26 องศา มันลดไปโคตรเยอะเลยบอกถึงสเกลความกว้างความสูงที่ใหญ่ที่สุดที่เขาสามารถทำได้แล้วณปัจจุบันนะครับ
จริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Theroommaker นะครับ วันนี้เรามาหาข้อมูลในการทำบ้านอีกเช่นเคย
อันนี้เราอยู่ในงานสถาปนิกนะครับแล้วก็จะมาดูถึง
ครับผม
product ใหม่ๆกันเพื่อนผมเป็นวิศวะนี้ไม่กล้ามาเพราะว่าเขาเขียนว่างานสถาปนิก
ใช่ อ้าวเหรอเพราะว่าไม่ใช่สถาปนิก <laughs> เป็นมุกนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าภายในงานนี้ถ้าใครเป็นคนที่ชอบทำบ้านเองชอบคุยกับผู้รับเหมาอยากมีไอเดียไว้ไปคุยกับสถาปนิกรับรองว่ามางานนี้ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
ใช่ คืองานสไตล์ Roommaker ต้องบอกว่าเจอช่องปุ๊บเจาะเจอหลังคาเจาะ
อ่ะ อ่ะ
รั่วไม่เกี่ยว
อ่ะฮะ
ช่องแสงเยอะแยะเพราะฉะนั้นประตูหน้าต่างสำคัญมาก
อ่ะ ประตูหน้าต่างสำคัญมากนะครับแล้วก็เทรนด์การอยู่อาศัยในยุคนี้แล้วก็ในอนาคตไปอีกเนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องหนึ่งการเปิดรับวิวธรรมชาติจากภายในสู่ภายนอก
ครับ ใช่ ใช่
2 การประหยัดพลังงาน 3 การป้องกันฝุ่น
ครับ
PM อะไรต่างๆ
ครับ
แบบนี้ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับปีนี้จัดเต็มเหมือนกัน
โอ้โหหลายหลังนะครับ
แต่ต้องบอกอย่างแรกที่ใหม่เลย ใหม่ไม่ใหม่ก็คือยืนแล้วเสียวแล้วเนี่ยตอนนี้คือเราต้องบอกว่าปกติเราไม่ค่อยเห็นบูธ2ชั้น
ครับ
ในงานสถาปนิกเนาะ
ถ้า3ชั้นนี้จะเป็นหมู
ไม่ใช่
เขาเลยทำแค่2ชั้นพอ
ก็คือ ไม่ใช่สิหมายถึงว่าพอเป็นบูธ2ชั้นน่ะมันแปลว่าเราสามารถเห็นไอเดียได้มากถึง2 เท่าเนาะอ่ะ
ใช่แต่ปีนี้ด้วยความที่เรามีบ้านเยอะแยะเลย
ฮะ
บ้านพี่ป๋องกำลังจะเสร็จ
โอเคบ้านพี่ป๋องเสร็จบ้านพี่ป๋องก็จะใช้เป็นลักษณะของประตูหน้าต่างที่เป็นลายไม้
ลายไม้
หรือว่าบ้านพวก home tour ที่เรายัดเยียดมาให้คุณผู้ชมอย่างจุใจในปีนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นบ้านเบนโตะเฮาส์บ้านสไตล์มินิมอลก็เพิ่งไปถ่ายเมื่อวานบ้านของดาราท่านหนึ่งที่เป็น
ครับ
Joker Family อย่างเงี้ย
นึกถึงไอ้นี่เลยคือพอดีทำอยู่หลังนึงตรงศูนย์วิจัยคือเจ้าของเขาต้องการที่จะให้ประตูหน้าต่างเนี่ยมันกันเสียงได้
ครับ ครับ อ๋อซึ่งบ้านหลังนี้ถ้าเราบินโดรนดูจะพบว่ามันอยู่ติดกับถนนเลียบด่วนที่มีความจอแจเนาะก็เป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่คนทำบ้านกำลังห่วงอยู่นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับวัสดุอะไร
100% ใช่ ไวนิลเลยเป็นประตูหน้าต่างที่ของ WINDSOR นะครับที่เน้นไปที่ไวนิลอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งมันมีคุณสมบัติต่างๆที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็แก้ pain point ที่อลูมิเนียมไม่สามารถทำได้
ครับ อ่าฮะ เยอะเลย แต่ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ทาง WINDSOR เนี่ยอยากจะมอบประสบการณ์พิเศษนะครับกับใครที่อยากจะได้บ้านที่แบบไร้รอยต่อไร้การเชื่อมต่อไม่ได้รู้สึกเทอะทะอีกต่อไป
ครับ
เขามาในคอนเซปต์ Seamless Living Experience นะครับมาร่วมเปิดประสบการณ์ไปร่วมกันนะว่าวันนี้เราจะได้เห็นอะไรที่ว่ามีความ
ครับ
Seamless มีความเปิดประสบการณ์ในการทำประตูหน้าต่างให้บ้านกันนะครับไปดูกันครับ อย่างที่เราบอกนี่เป็นไง2ชั้น2ชั้นจะเต็ม2ชั้นจะเต็ม
โชว์ความสูงของประตูหน้าต่างได้อย่างเต็มที่
ใช่ ถ้าพูดถึงแบรนด์ WINDSOR เนี่ยเขาก่อตั้งมาแล้วกว่า 25 ปี
ใช่
นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าเจ้าตลาดด้านกลุ่มวัสดุไวนิลอยู่แล้ว
จริงๆหลายคนได้ยินชื่อนี้อยู่แล้วแหละแค่ยังไม่เคยมาสัมผัสหรือมาดูรายละเอียดของสินค้าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดู
ใช่ ถูกต้องนะครับ
product ใหม่กันเขารักโลกด้วยประตูหน้าต่างอะไรรักโลก
ใช้ ถ้าเราใช้วัสดุที่เป็นไวนิลเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่เราสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้
ครับ เขาคิดออกมาแล้วว่าบ้านต่อหนึ่งหลังบานประตูไวนิลเนี่ยมันจะลดทอนการสันดาปของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไป
ครับ ฮะ
นะครับเสมือนคุณปลูกต้นไม้
5ต้นนะครับเขาสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้มากถึง39กิโลคาร์บอนนะครับ
พาไปดู product ใหม่ก่อน
ไปเลยครับสำหรับไฮไลท์ของงานนะครับวันนี้
ครับผม ครับ
WINDSOR เอามาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงที่เลย
ตัวนี้เลยชอบมากผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับบ้านที่บรรยากาศแบบรีสอร์ทบานสไลด์3ตอน
ฮะ โอเค ชื่อรุ่นว่า Signature Pro นะครับจุดเด่นมีอะไร
ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยเขาทำได้กว้างถึง 5.6 เมตรนี่แล้วก็เป็นตัวบานสไลด์3ตอน
แล้วความสูงเป็นไงพี่
ความสูงเนี่ยสามารถทำได้3เมตรเลยแบบ seamless คือไม่มีรอยต่อ
ฮะ
นะครับแล้วก็เวลาการสไลด์เนี่ยมันก็สามารถเปิดได้เกือบสุดนะ
โอ้
เดี๋ยวผมเปิดโชว์
เหมาะกับที่คุณบอกเมื่อกี้ว่าบ้านรีสอร์ทบ้านที่อยากได้ประตูกว้างๆเปิดรับวิวอาจจะเป็นวิวอะไรวิวเขาใหญ่
ใช่ วิวทะเลสาบ
วิวทะเล อ๋อ
เมื่อก่อนที่เราทำกว้างเนี่ยมันก็ต้องเอาเส้นอลูมิเนียมมาต่
จะมีบาน fix หรืออะไรก็อ๋อต้องมีเส้นอะไรมาต่อก็ว่าไป
อกันใช่ ใช่ มันก็เกิดปัญหาทำให้เกิดแบบว่ามีรอยที่จะเข้าของฝุ่นของฝนของอะไรก็ตามแต่ครับ
นะครับอย่างที่เราบอกกันนะครับว่าวันนี้ธีมงานเขาคือ Seamless Living Experience นะครับเป็นไงคุณได้ประสบการณ์ใหม่ๆไหม
ครับ ใช่
Seamless ก็คือการเชื่อมต่อตัวคนอยู่อาศัยนี่แหละกับธรรมชาติภายนอกบ้านแต่อันเนี้ยเขาบอกถึงสเกลความกว้างความสูงที่ใหญ่ที่สุดที่เขาสามารถทำได้แล้วณปัจจุบันนะครับจะได้ไม่มีข้อจำกัดในการทำบ้านให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับและที่สำคัญไม่ใช่มีแต่เรื่องของประตูนะเดี๋ยวจะเข้าใจว่ารุ่น
ครับ ครับ หน้าต่างก็มี
Signature Pro มีแต่ประตูใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปบริเวณชั้น2เราก็ไปดูไอเดียเรื่องนี้แหละ
ใช่ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับก็จะมีการดีไซน์เพื่อ
ใช่ครับ
safety นิดนึงให้ความสูงอย่างน้อยพ้นจากเด็ก
อ่ะฮะ อ๋อ ก็จะมีการโชว์ไอเดียนั่นแหละว่าเพื่ออยากจะไปปรับใช้ในบริเวณที่เป็นชั้น2ในบริเวณที่สูงอันตรายอะไรอย่างเงี้ยรุ่นที่ได้หน้าต่างยาวเป็นพิเศษแบบนี้ก็สามารถออกแบบให้คำนึงถึง
ครับ ครับ
safety ได้นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับเขายังมีโชว์กันอย่างจัดเต็มภายในเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไหม
ครับผม ครับ demon ให้ดูเลยว่าเป็นยังไงของจริงแบบ
อยากดูแล้วไปเลย มาดูตัวต่อมานะครับตัวนี้น่าสนใจมากต่าง
ครับผม จริงมันเป็น pain point ของ UPVC ก่อนหน้านี้นะครับผมตัวนี้ซีรีส์เรียกว่า
ครับ
Right Series X10 หรือว่าซีรีส์มือขวาที่หนุ่ยทำบนนะครับนี่อันนี้นะครับ
แต่ลูกค้าเขาจะจำอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ไม่เป็นไรซัดไปก่อน
ไม่รู้ เดี๋ยวเขาคงไปแก้เรานะครับคำว่า
โอเค
X10 เนี่ยเขา X10 อะไรไม่ได้ความกว้างความสูงนะครับ
อ่ะ
X10 ในเรื่องของความลึกความหนาปกติพวก UPVC วงกลมอยู่ที่ประมาณ8เซนผนังบ้านส่วนใหญ่ที่มีอยู่คือ10เซน
8 เซน อ๋อผนังก่ออิฐมวลเบารวมฉาบมันอยู่ประมาณ10 เซน
มันไม่พอดีกันเลยถูกพัฒนาขึ้นมาให้พอดีกับเสมอผนังเขาเรียกง่ายๆ
เสมอไปเลย
ก็เป็นซีรีส์ของปีนี้ที่ทำขึ้นมาเพื่อแก้ pain point จุดนี้
ทำให้เราเนี่ยเวลาเอาไปแต่งบ้านนะครับมันก็จะมีความเรียบเสมอไม่มีรอยต่อนั่นเองนะครับสมเป็นคำว่า
ครับ ใช่ ใช่
seamless living experience จริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นกันต่อครับเราเรียกโซนตรงนี้ว่า
ครับ
Ultimate Protection นะครับจำลองว่ามีพระอาทิตย์อยู่นอกบ้านร้อนๆเลย
ใช่ ใช่ 45 องศา
แดดตอนบ่ายสอง
โอ้โห45องศานี่คือชีวิตจริงตอนนี้นะครับ
นะฮะ ถ้าเราใช้ประตูหน้าต่างไวนิลของวินเซอร์นะครับอุณหภูมิจาก 45 เนี่ยจะลดลงมาอยู่ประมาณ
อยู่นะครับ
26 องศามันลดไปโคตรเยอะเลย
จริงๆเราลองจับดูได้26องศาก็เหมือนอยู่ในห้องแอร์ธรรมดาปกติ
เย็นเลยเย็นเลยถ้าจะไปใช้เป็นพวกอลูมิเนียมหรือวัสดุแบบอื่นอุณหภูมิจะดีดขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 30-31 องศา
เหมือนเป็นไข้เบาๆ
ฮะ
คือเรารู้อยู่แล้วด้วยคุณสมบัติของตัวอลูมิเนียมที่มันมีความผสมความเป็นซิงค์เป็นเหล็กเข้ามาเนี่ยมันจะนำพาความร้อนได้เยอะกว่าครับ
ครับ นะฮะ นะครับแล้วก็ส่งผ่านความร้อนเข้าสู่ในตัวบ้านนะครับทำให้บ้านคุณร้อนขึ้น
เขาคำนวณออกมาด้วยนี่ดูข้างบนลดค่าไฟได้ด้วยคำนวณมาว่าปีหนึ่งลดไป 9,144 บาท
ต่อปี
มีเศษด้วยกลัวไม่เชื่อ
อ๋อผมไม่เชื่อ
ถ้าแบบ 9,000 เป๊ะมันดูไม่จริงไงก็เลยให้มันมีเศษๆออกมานิดนึง
นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเข้าเทรนเข้ายุคเข้าสมัยเนาะ
บ้านเย็นและช่วยให้คุณประหยัดพลังงานเรื่องแอร์ด้วยเขามีทดลองอีกห้องหนึ่งห้องหูดับ อันนี้เหมาะกับคุณเลยคุณสร้างไว้แล้วเข้าไปอยู่ตอนเมียด่า
เมียอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างใน
ครับ สบายเลยเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติอันนี้กันครับผม
ปล่อยมันบ่นไป ไปเดี๋ยวเราไปดูนี้กันครับ
นี่มา test เลยเขามีห้องเนี่ยเปิดลำโพงให้ดู
เขาจะมีห้องเล็กๆนะครับที่เขาวางลำโพงไว้เปิดลำโพงดังๆ90 เดซิเบลเลย นี่
ที่จำลองที่เขาเปิดเนี่ยเป็นเสียงฝนตกฟ้าร้องอันนี้คือชีวิตจริงเลยถ้าเกิดเวลาฝนตกแต่สมมติถ้าเกิดเราปิดปุ๊บ
ปิดก่อนปิดก่อนนะครับลูก เห็นไหม
ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง
จาก ตัวพวกไวนิลแบบนี้นะครับก็สามารถป้องกันเสียงได้มากถึง32
ครับ
เดซิเบลเมื่อเปรียบเทียบกัน
ใช่ครับแล้วก็ดีกว่าอลูมิเนียมทั่วไปถึง 40% เลยครับ
นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้คำตอบนะครับแล้วอาจจะต้องมาลองเดินปรึกษาทางแบรนด์วินเซอร์ในงานนี้นะครับลองปรึกษากับเขาดูได้นะครับโอ้ยถ้าใครทำบ้านอยู่ก็นับว่าสนุกเพลิดเพลินเนาะยังมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีก
ครับผม ครับ ครับ ยังมีอีก2คุณสมบัติที่น่าสนใจคือเขาเคลมเลยว่าไม่รั่วแน่นอนตอนนี้คุณตื่นทุกวันเลยกลางดึกเตรียมกระมัง
เช่น โอ้ซับน้ำอย่างนี้เหรอ
นี่เขาเคลมเลยว่าเนี่ยมั่นใจเลยว่าเพราะของเขาเนี่ยกันรั่วได้
ซึ่งอันนี้เขามีการ test ด้วยนะครับว่าถ้าลมพายุพัดเข้าบ้านประมาณ120
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
หลังคาปลิวไปละแต่หน้าต่างเป็นไง
ใช่ หน้าต่างยังสามารถป้องกันการรั่วซึมได้
กันได้ขนาดนี้แล้วก็จะกันฝุ่นพวก PM 2.5 ไปด้วย
โอ้ฝุ่นเล็ก PM 2.5 เล็กๆกันได้ด้วยเหรอพี่อธิบายหน่อย
ครับ ไม่ได้มา ก็คือการพับโปรไฟล์พวกนี้ครับมันจะเป็นการป้องกันน้ำหรือการฝุ่นอะไรต่างๆใช่
อันนี้ศัพท์นักออกแบบหรือสถาปนิกเหมือนสมชื่องานนี้เขาจะเรียกว่าโปรไฟล์นะครับสามารถแวะกันเข้ามานะครับแล้วสามารถปรึกษาทางแบรนด์วินเซอร์ได้นะครับหรือว่านี่ทำบ้านอยู่ทั้งทีไม่อยากให้ผิดหวังลองแวะมาที่นี่นะครับลองหยิบโบรชัวร์ต่างๆติดไม้ติดมือลองเข้ามาปรึกษาเขาก่อนได้นะครับก็เราจะได้เห็นไอเดียเห็น
ครับ ครับ
inspiration ดีๆนะครับว่าถ้าเราใช้ประตูหน้าต่างแบบนี้นะครับไปใช้แล้วรูปร่างหน้าตาของบ้านที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยจะออกมา
ครับ
เป็นแบบไหนนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับยังไงวันอื่นเผื่อมางานสถาปนิกเหมือนกันเจอพวกเราทักทายกันได้นะ
ครับ ถ้าใครอยากจะมาดูของจริงครับผมมาได้เลยที่
ใช่ครับ
Challenger เมืองทองเรารู้กันอยู่แล้วที่นี่ที่เดิมนะครับงานที่จัดอยู่ที่นี่ที่เดียว นะไม่ต้องงงนะครับมาได้ตั้งแต่วันที่
นะครับแต่
30
ใช่ครับ 30 ก็คือวันนี้นั่นแหละนะครับ
ใช่
จนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับหาแบรนด์วินเซอร์หาง่ายๆเลยอยู่ข้างๆ
ก็คือวันอาทิตย์ ครับ
pavilion หลักของตัวงานสถาปนิกเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าหาไม่เจออีก ลองดูสัญลักษณ์ของโลโก้วินเซอร์หรือลองหาโซน
อืม
SCG นั่นแหละครับนะครับเป็นเครือครับเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนพันธมิตรกันนะครับ
ใช่ การันตีได้นะครับผม
นะครับสำหรับวันนี้นะครับไอเดียของ Theroommaker ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
มีปัญหาเรื่องประตูหน้าต่างพิมพ์ปรึกษากันได้เลยนะครับ เรายินดีตอบหรือว่ามาถามแบรนด์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม
Theroommaker ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ